สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha นะครับ วันนี้นุชาก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ นุชาใช้อยู่แล้วก็ชอบก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่ติดตามเนี่ยลองนำไปใช้กันดูแล้วก็ เราก็มาบอกเล่ากันว่ามันดีจริงหรือเปล่า วันนี้นุชาก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวอะไรนะ เกลือสปาขัดผิว A Bonne' Spa White C Salt ก็เป็นเกลือขัดผิวที่ผสมวิตามินซีแล้วก็สารสกัดจากมะละกอ นุชาได้ไปซื้อก็คือไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้ามานะ คือตัวเนี้ยไปซื้อที่เซเว่นเราก็อยาก พอดีครีมมะขามพะเยาอ่ะที่ใช้อยู่เป็นประจำมันหมด ก็อยากจะใช้ตัวอะไรที่มันแบบว่าช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอะไรเงี้ย ก็เห็นเกลือตรงเนี้ยขายที่เซเว่นมันจะมีอยู่สองสูตร สูตรหนึ่งก็จะเป็น ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็นซองสีชมพู แล้วก็อีกซองหนึ่งก็จะเป็นสีนี้ซื้อซื้อเป็นสีเหลืองสีส้มเนี่ย ตัวเนี้ยนุชาชอบเพราะว่าเวลาขัดแล้วอ่ะผิวมันนุ่มทันทีแล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าเราใช้ติดต่อกันไปในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยผิวของเรามันดูใสขึ้น หลังจากที่นุชาใช้ได้ประมาณสามสัปดาห์เนี่ย นุชาต้องทากันแดดตอนเช้าด้วยนะแล้วก็หลังขัดเสร็จเนี่ยต้องทาบำรุงอะไรอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันดูกระจ่างใสขึ้นแล้วก็เพื่อนๆถาม กันมาว่านุชาทำไมผิวช่วงนี้ดูใสจังเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ ทุกคนเนาะลองไปใช้กันดูเนาะแล้วส่วนผสมสำคัญเนี่ยมันจะมีอะไรนะ ก็จะมีโซเดียมคลอไรด์ เวย์ พาวเดอร์อะไรแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย ก็สารสกัดจากมะละกอ สารสกัดจากนม แล้วก็ อะไรอาบูตินด้วยนะเอ้ยเลิศมากแล้วก็ส่วนส่วนผสมหลักๆก็จะมีวิตามินซีด้วยแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้คือเกลือเกลือของเขาเนี่ยก็จะเป็นเม็ดที่แบบไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก อยากจะเทมารีวิวเหลือเกินเนี่ย แต่ แต่ตอนนี้คืออยู่ในห้องห้องนอนซึ่งจะไม่สามารถ test ให้ได้ซึ่งในโอกาสคราวหน้าเนี่ยอาจจะ test กันให้ดูถ้าสมมติว่าอาบน้ำขัดผิวอะไรเงี้ย ครั้งต่อไปก็กลิ่นของมันก็จะเป็นกลิ่นเชิงเดี๋ยวดมอีกครั้ง ก็จะเป็นแบบส้มอ่ะส้มๆแล้วก็เหมือนกับมีกลิ่นนมนิดๆน่ะก็หอมดีอาจจะมีกลิ่นของมะละกอผสมด้วยเพราะมันมีสารสกัดจากมะละกอมะนาวอุ้ยไม่ใช่ส้มอันนี้มันเป็นเลมอนนี่นะ ถ้าถ้าเชียงรายเขาเรียกว่ามะนาวอีโปน ใครอยู่เชียงรายปะเนี่ยก็ตัวเนี้ยคุณสมบัติที่เขาเขียนตรงเนี้ยเนี่ยนุชาจะอ่านให้ฟังเลยละกันว่ามันมีอะไรบ้าง เกลือบริสุทธิ์เม็ดเล็กละเอียดผสมมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นจากโปรตีนนม พร้อมบำรุงในขั้นตอนเดียวด้วยสารสกัดจากมะละกอและมะนาวจากธรรมชาติ ช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้กระจ่างใสเปล่งปลั่งเนียนนุ่มน่าสัมผัส ยังช่วยทำความสะอาดเหงื่อไคลสิ่งสกปรกจากมลภาวะใต้รูขุมขน คุณจะรู้สึกได้ถึงผิวที่สะอาดเกลี้ยงเกลาพร้อมกลิ่นหอมสดชื่น วิธีใช้ก็เทเกลือสปาบนฝ่ามือ มากพอขัดเบาๆเป็นวงกลม ทั่วบริเวณผิวที่เปียกชุ่มทิ้งไว้สามนาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ซึ่งโดยปกติเนี่ยนุชาจะใช้ เกลือตัวเนี้ยเทใส่ฝ่ามือในปริมาณนึงแล้วก็หยดน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็เขาเรียกว่า <laughs> ชโลมไปขัดไปบนผิวตรงคออะไรเงี้ย ยิ่งคอดำๆอะไรเงี้ยมีขี้ไคลเยอะๆก็ดีอ่ะเลิศอ่ะ ก็อยากแนะนำให้ทุกคนไปใช้ดู แล้วที่สำคัญหลังขัดผิวเสร็จควรที่จะทาครีมบำรุงแล้วแนะนำช่วงที่ ก่อนนอนหรือว่าตอนเย็นเท่านั้นในการขัดนะ ถ้าสมมติว่าขัดแล้วไปเผชิญแสงแดดใน แรงมากๆ ก็จะทำให้ผิวคล้ำได้ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องทาครีมกันแดด ทุกวันเพื่อป้องกันทำให้อ่ะไม่ไม่ให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำลงได้ ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้นุชาขอตัวมารีวิวเพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกัน บายเฮ้ย ชอบนุชาก็ฝากกด subscribe คลิปวิดีโอแล้วก็กดไลค์กันด้วย แล้วถ้า หลายๆคนอยากให้รีวิวอะไรเนี่ยก็เม้นต์กันได้นะครับ วันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้ว บาย